วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น อาจมีคำหยาบคาย หรือกิริยาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้ทำตาม เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
พี่จอร์จเตือนแล้วนะ
灵的那道光，未来不给你啊，一直控制我的。
สวัสดีครับพี่จอร์จรายงานตัวครับน้องๆมากับเกม Egypt Book of History เด้อเออนี่ฮะเกมเก่าจากค่าย พี จี นะเนี่ยเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นกันนานนะไม่ค่อยมีใครมารีวิวกันนะเพราะหลังๆมันเริ่มจากเกลือกันแล้วฮะแต่พี่จอร์จนะเชื่อว่าเกมทุกเกมมันไม่มีเกลือแล้วถ้าเราเข้าถูกจังหวะแบบนี้ฮะนี่ เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะขอล้างหน้ากันไปก่อนนะฮะนี่เดี๋ยวขอรอจังหวะก่อนนะฮะรอจังหวะการเข้าซื้อฮะเกมนี้ เนี่ยเกมนี้ค่อนข้างอันตรายสูงแน่บอกเลยว่าถ้าเกลือนี่บอกเลยว่าเป็นไตเลยนะ <laughs> เออเกลือทีเป็นไตเลยนะเออนี่มา ซื้อมาได้สมุดมาห้าเล่มเด้อเออนี่ เอายังไงเนี่ยจะสุ่มแบบไหนดีจะสุ่มแบบไหนดีอ่ะเอาแบบนี้แล้วกันนะ หกหมุนเริ่มคูณสิบเด้อ มาดูครับว่าเกลือจะมีอยู่จริงหรือเปล่าฮะถ้าบอกเลยนะถ้าบวก ตอนนี้นะถ้าบวกเราก็พอนะ <laughs> มันเสียวเหลือเกินนะ เฮ้ยมา เจ็ดพันห้า เฮ้ย ลุยฮะไม่ใช่น้อยๆนะเงิน เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยอู้มาแล้วมาแล้วตอนนี้คูณสิบสามแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องฮะ หกพันสี่ร้อยแปดสิบฮะ เหลืออีกประมาณสี่ร้อยคืนทุนครับกับอีกสองหมุนเด้อมาลงมาลงมาหน่อยอืมลงมาหน่อยอืมอย่าอย่าบอกนะเออ โอ้สวยงามครับ อึบมาอีกมา ไม่กำไรอยู่นะแต่มันไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะ total win มา แปดพันสามร้อย นะกำไรมาประมาณแปดร้อย มันต้องอีกรอบหนึ่งนะเออมา ลุยฮะนี่ ระดับพี่จอร์ดนะถ้ามันไม่ถึงเป้านะมันก็พอไม่ได้จริงๆนะนี่เดี๋ยวขอเลือกฮะขอเอาแบบสุ่มแล้วกันนะเอาแบบสุ่มแล้วกันวันนี้มาหมุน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 หมุนอู้ยเอาฮะสิบห้าหมุนคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่อู้คูณสิบครับสวยแจ๋ว อู้ได้มาสิบห้าหมุนเด้อ อู้ได้จากเพิ่มจากเมื่อกี้เกือบเท่าตัวนะเมื่อกี้ได้หกหมุน นี่ฮะนี่ฮะดอกแรกไปคูณสิบเอ็ดนะดอกสองมาเออคูณไปอีก combo อู้ combo ไปฮะ combo ไปโอ้สวยงาม สวยงามสวยงามแท้ๆสวยงามแท้ๆโอ้ยเสียดายไม่มีต่อฮะ เออสามพันห้าร้อยห้าสิบบาทครับแหมในครั้งแรกนะเออนี่ฮะหมุนครั้งที่สองหมุนครั้งที่สามมาเออเออนี่ชาวเวงมาแบบนี้สวยงามสิครับ สวยงามเป็นเคไหมมีเคไหมโอ้โหเคแถวสามไม่มา ไปต่อไอ้ไปต่อเออนี่ขยันเข้าเหลือเกินครับขยันเข้าก็มา ขยันเข้าเข้ามาโอ้โหงูเห่าฮะโอ้ยมาตัวเดียวฮะใช้ชีวิตลำพังเอ้ย ยังฮะยังเลยฮะยังไม่ได้ทุนเลยนะ <laughs> รอบสองเนี่ยเอ้ยเจ็ดพันแล้ว เจ็ดพันแล้วเฮ้ยเออโอ้แปดพันเจ็ด แปดพันเจ็ดแล้วไปฮะไปต่อไปต่อสิไปต่ออู้ยสวยงามเฮ้ยคูณยี่สิบสองแล้ว เฮ้ยเอาเรื่อง อู้ดอกนี้แตกแน่นอนเนี่ย เหลืออีกเก้าครั้งบอกเลยว่าแตกแน่นอนครับดูสิ ดูมันทำกับพี่จอร์ดนี่ฮะดูมันทำโอ้โห โอ้ยแจกจริงๆฮะนี่ฮะอย่าไปกระแสตามเกมบ่อยฮะ เกมไหนไม่กระแสก็ต้องมาเล่นบ้างฮะ นี่ฮะ มันเหมือนมันให้กำลังใจเนาะเออเกมนี้ไม่คนไม่ค่อยมาเล่นนะคนไม่ค่อยมาเล่นก็ให้แตกหน่อยนี่เออ นี่โอ้ยทุกเม็ดจริงๆอะ เกือบทุกครั้งนะที่หมุนไม้นี่คือเข้ารางวัลหมดเลยเด้อ เฮ้ย super mega win นะเหลืออีกแปดทียาวๆกันเลยตอนนี้คูณยี่สิบหกแล้วนานๆจะเห็นคูณแบบนี้ เกมนี้บอกเลยนะถ้าว่ามันเกลือนี่แบบโอ้โห เจ็บแสบฮะนี่ กระแทกลงมานี่กระทุ้งไม้ลงไปหนึ่งที เฮ้ยยี่สิบเจ็ดนะคูณยี่สิบเจ็ดตอนนี้เหลืออีกสามหมุน มาขอบวกสักสองหมื่นได้ไหมขอบวกสักสองหมื่นได้ไหม ได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ ลงมาอีกนิดนึงฮะ ลงมาอีกนิดนึงฮะ เออ โอ้โหหมดไปแล้วฮะ บวกมาทั้งสิ้นนะ เท่าไหร่สองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบฮะอู้กำไรรวมกับรอบแรกก็น่ากำไรสองหมื่นเลยนะ แป๊บเดียวฮะเล่นประมาณสี่นาทีฮะโคตรไวเลยฮะเกมนี้เออเอาเลยฮะตอนนี้พี่จอร์ดนี่ต้องขอตัวลาน้องๆกันไปก่อนนะวันนี้มันแตกไวฮะคลิปมันก็เลยไปเร็วมาเร็วนะขอให้ทุกคนยินดีกับพี่จอร์ดด้วยนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่จอร์ดคนนี้สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
灵的那道光，未来不黑暗，让我一直控制我的。